เจน แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ทิ้งลูกไป ขอโทษที่แม่ทิ้งให้ลูก อยู่กับยาย
คุณ อย่ามาแตะต้องตัวฉัน
แม่ ฉันฝากไอ้เจนมาด้วยเลยกัน
ไม่เอา หนูจะอยู่กับแม่
จะไปอยู่กับฉันได้ยังไงเล่าไปอยู่กับย่าแกโน่นพูดไม่
ไม่เอา หนูจะอยู่กับแม่
นี่พี่พูดไม่รู้เรื่องไว้ แม่ฝากมันด้วยละกัน อะไรเนี่ย
อยู่กับยายลูก
ไม่ต้องตามฉันมานะ
อยู่กับยายลูกแม่เขาไปทำงานนะอยู่กับยาย
แม่ผิดไปแล้ว แม่ขอโทษ คุณพอเหอะ คุณจะมาเป็นแม่แล้วตอนนี้ ในวันที่ฉันต้องการคุณมากที่สุด คุณไปอยู่ไหนมา
แม่ แม่อยู่ไหน หนูอยากหาแม่ แม่อยู่ไหน หนูอยากหาแม่
น่าสงสารลูกเอ้ยอยู่กับยายนะ เดี๋ยวแม่ก็มาแม่ก็ไปทำงานนะลูก
ในวันที่ ฉันต้องการให้คุณมาอยู่เคียงข้างฉันมากที่สุด คุณก็ไม่เคย แต่จะคิดที่จะมาอยู่เคียงข้างฉันเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ มีหนำซ้ำ คุณยัง เชื่อ คำพูดของผู้ชายเลวๆคนนั้นที่มันคิดจะเข้ามาทำร้ายฉันน่ะ ฉันที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคุณน่ะ จะทำอะไรอ่ะ
ว่าไงจ๊ะเหนื่อยไหมจ๊ะลูก
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
อย่าเล่นตัวหน่อยเลยนะไหนๆเราก็เป็นพ่อลูกกันแล้ว นี่มึงตบกูเหรอเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเจ็บนะเว้ย โอ้ยบ้าเอ้ยโอ้ย
นี่มาอะไรกัน เป็นไงบ้างคุณ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันพยายามจะข่มขืนหนูแม่
จะบ้าเหรอก็เธอนี่มาอ่อยฉันเองนี่
นี่แกจะทำอะไรของแก แกจะใช้ผัวคนเดียวกับฉันงั้นเหรอ
แม่ นี่แม่เชื่อผัวแม่มากกว่าเชื่อหนูเหรอ
ฉันรู้จักนิสัยเขาดี เขาไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอก นอกจากแกจะให้ทางเขาก่อน
นี่แกสองคนออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลย
แม่ ไปก็ได้ แล้วฉันจะไปกลับไปเหยียบที่นี่อีก ไปคุณ
ไม่ได้โกหกนะยาย ทำไมแม่พูดแบบนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรนะลูกหยุด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ
ในชีวิตของคุณ ที่ผ่านมา คุณไม่เคยแม้แต่จะมีฉันอยู่เลยแม้แต่นิดเดียว แต่ ตอนนี้ คุณจะมาขอใจสิทธิ์ความเป็นแม่อย่างนั้นเหรอ
แม่ขอโทษ แม่คิดถึงตัวเอง ไม่เคยคิดถึงจิตใจลูกเลย แม่มันเห็นแก่ตัว จะทำยังไง ให้แม่ทำยังไงลูกถึงจะยกโทษให้แม่
คุณ อย่าทำอย่างนี้เลย มันจะเป็นบาปติดตัวฉันไปเปล่าๆ ฉันขอเป็นลูกคุณแค่ชาตินี้ก็พอแล้ว อย่าให้ฉันต้อง มีบาปติดตัวไปเป็นลูกคุณอีกในชาติหน้าเลย เรา ต่างคนต่างอยู่ ไม่มีอะไรติดค้างกันอีกต่อไปแล้ว และในฐานะ ที่คุณเป็นคนให้กำเนิดฉันมา ฉันก็จะตอบแทนคุณในส่วนนั้น แต่ ถ้าให้ฉันต้องดูแลคุณ ฉันคงทำไม่ได้ เพราะว่าคนที่ฉันต้องดูแล คือยายที่เป็นคนเลี้ยงฉันมาคนเดียวเท่านั้น ต่อจากนี้ไป คุณไม่ต้องกลับมาหาฉันอีก เพราะว่าฉัน ไม่อยากที่จะต้องมานั่งเสียใจกับเรื่องของคุณอีกแล้ว